สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็มีนี่เลย นี่นะครับ วันนี้ผมก็ไปเจอนี่มา คิดว่าด้านในมันต้องเป็นไอ้นี่แน่เลย หมากฝรั่ง แต่ว่ามันเป็นออกแบบคล้ายๆกล่องบุหรี่ แต่ว่ายังไม่เคยชิมรสชาติหรือว่าอะไรเลยนะ มันก็จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปลองดูกัน แต่ว่าวันนี้นะครับที่ผมเว้นที่ไว้ตรงนี้นิดนึงเห็นไหม วันนี้เรามีแขกรับเชิญ เดี๋ยวต้อนรับ ขอเสียงไม่ต้องปรบมือก็ได้นะ ให้กับแขกรับเชิญผมเลย มาออล่า โอ้ดีใจมาก <laughs> ออล่าเป็นไงบ้างสบายดีไหม
แม่
โอเค สบายดีแหละ มามามา เฮ้ยออล่ามานี่ก่อน มานี่ก่อน ออล่า รู้ไหมว่าอันเนี้ยคืออะไรสีอันเนี้ย รู้ไหม
ลูกอมบุหรี่ลูกอมบุหรี่ลูกอมบุหรี่
อืม โอเค ก็เดี๋ยววันนี้จะมาให้ออร่าช่วยชิมกันหน่อย ว่ารสชาติด้านในเป็นไง โอเคไหมอ่ะให้ออร่าเป็นคนเลือกเลยว่าอยากจะเปิดอันไหนก่อน โอเค เปิด อ่ะเอา เอาอันนี้นะ
เขียว
โอเค แล้วมาเริ่มแกะกันเลยครับทุกคน
ไปชิจุมา
นี่นะ เฮ้ยนี่ไง มันบอกว่า Smoke candy นี่ ผมบอกแล้วว่ามันต้องเป็นลูกอม หรือไม่งั้นก็เป็นหมากฝรั่ง แต่ว่ามันออกแบบมาคล้ายๆกับกล่องบุหรี่นะ ดูด้านในเลย
กินไม่ไหวแล้วเนี่ยไหว
เฮ้ย มันเป็นอย่างนี้ไหมทุกคน ด้านใน เฮ้ย ใช่เลย
เฮ้ย
ใช่เลยครับ
ว้า อยากกินนะเหมือนเหมือนบุหรี่มากกว่า
เดี๋ยวเราไปลองดูรสชาติกันว่ามันจะเป็นยังไง
ถ้ากินไม่อร่อยเลย
ออร่ากินกี่อัน
กินไม่อร่อยเลย
ออร่ากินกี่อัน
ฮะ
กินกี่อัน
กินเลย
อ่ะ ลอง ลองชิมรสชาติกันนะครับ ว่ามันเป็นไง เฮ้ย มันไม่ใช่ มันไม่ใช่หมากฝรั่ง เฮ้ย เอาล่ะ กลับมาก่อนดิ มันคือเหมือน
อืม
มันเป็นผงอะไรไม่รู้อะ เย็นๆ
อืม
ไม่ใช่หมากฝรั่ง อันนี้ไม่ใช่หมากฝรั่ง มันเป็นเหมือนลูกอมนะ เพราะว่ามันก็เขียนบอกอยู่แล้วว่ามันเป็น candy อืม รสชาติมันก็จะเย็นๆ หวานๆ เค็มๆ เดี๋ยวลองดูกล่องอื่นกันต่อไป
กินนี่เลย
เอาเป็นอันนี้ก่อนเลย ต่อไปเลย ออร่ามันเป็น นี่นะครับก็คือ ก็ smoke candy เหมือนกัน
ไม่น่าชิมเลย
ว่ารสชาติแม่ง
ไม่น่าชิมเลย
ว่ารสชาติแม่ง
เออ
กูซื้ออะไรมาวะเนี่ย แค่มันเปลี่ยนกล่อง
ไม่กินแล้วเบื่อไม่กินแล้วเบื่อ
อืมรสชาติเหมือนเดิมเลย แล้วทุกอันก็คือน่าจะเป็นเหมือนเดิมหมดเลย ผมว่านะ ถ้าอันนี้ใช่กล่องกล่องหน้าก็ไม่แกะแล้ว <laughs> ว่า ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ยแล้วเปลี่ยนกล่องเพื่อแล้วเปลี่ยนกล่องทำไมครับทุกคน คิดว่าหมากฝรั่งโถเอ้ยบ้าตาย
บ้าบอ
อยากแกะเพื่ออันนี้จะไม่เหมือนอันอื่น
สาธุ
เย้มันก็คืออันเดิมออล่ารู้สึกยังไงบ้างที่มันเป็นเหมือนเดิม
รู้สึกขี้แตกขี้แตก
อือหืออือหือ ครับทุกคน โอเค และคลิปนี้ก็อาจจะได้อะไรไปบ้าง โอเคครับก็เดี๋ยวปิดคลิปเลยนะครับมันรสชาติเหมือนกันแล้วมันก็เหมือนกันหมดทุกอย่างเลย สรุปสรุปคลิปนี้เลยนะก็คือผมได้ไปเจอไอ้สี่กล่องนี้มาที่ร้านขายของแถวบ้านเออเห็นมันแปลกดีคิดว่ามันอาจจะเป็นพวกเอ่อหมากฝรั่งหรืออะไรนี่แหละ ก็เลยลองซื้อมาดู แต่จริงๆแล้วมันก็เป็นนี่ไม่ใช่หมากฝรั่งนะมันเป็นเหมือน ลูกอมผงๆเย็นๆแท่งๆแข็งๆ
แต่รุ่นพวกเรามันเป็นหมากฝรั่งเนาะ
มันไอเนี่ย เดี๋ยวจะขึ้นภาพตรงนี้นะเคยกินไหมไอ
ที่มันมีรูปแมวใช่ไหม
หมากฝรั่งรูปแมวอ่ะเออใช่ใช่สีดำๆอ่ะ ไอแมวแคทอะไรสักอย่างนี่แหละเออ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ไม่ได้มีอะไรละ ปิดคลิปเลย แล้วก็เอออย่าลืม ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจช่องผมด้วยนะครับช่อง ช่องเราชื่อช่อง
วันนี้ channel วันนี้ channel
โอเค แล้วก็ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ
ว่ามัน